สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ กับผมนายธีรภัทร ศรีรอด วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงโอ่งรัตนโกสินทร์จะเป็นยังไงและน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวไปติดตามรับชมและรับฟังกันเลยครับ ไปกัน และวันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทรัตนโกสินทร์ราชบุรีพอตเตอรี่จำกัดนะครับ บอกเลยว่าสถานที่นี้น่าสนใจมากเลยครับ และนี่ก็คือหน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์โรงโอ่งรัตนโกสินทร์นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมกันเลยครับ และนี่ก็คือบริเวณด้านในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโอ่งที่ทำขึ้นมาเองจากคนในพื้นที่นี้นะครับ หรือคนในท้องถิ่น มีหลากหลายขนาดหลากหลายลวดลายมากเลยครับ และที่นี่ไม่ได้มีแต่การปั้นโอ่งอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีการนำดินมาปั้นเป็นช้าง เป็นสัตว์ต่างๆนะครับ ตามที่เห็นดังภาพนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ พี่ไกด์นำทางนะครับ ก็จะพาเรามาดูวิธีการขึ้นรูปโอ่งหรือการปั้นรูปโอ่งนะครับ บอกเลยว่าการที่จะทำแบบนี้ได้ต้องมีความชำนาญและการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ และดินเหนียวที่ใช้ในการปั้นโอ่งนะครับ ต้องมีความเหนียวและเกาะตัวง่ายนะครับ ถึงจะสามารถขึ้นรูปโอ่งได้สวยงาม ซึ่งดินเหนียวที่เหมาะสมในการทำโอ่งมากที่สุดนะครับ จึงต้องเป็นดินเหนียวจากเมืองราชบุรีเท่านั้นนะครับ ซึ่งพี่นาเสื้อเหลืองนะครับ ถือว่ามีความเชี่ยวชาญในการปั้นโอ่งมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้แรงแขนและมือในการปั้น และมีความปราณีตในการจัดรูปทรง เพื่อให้รูปโอ่งมีความสมดุล และไม่สเปะสปะเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ มาถึงส่วนต่อไปนะครับ นั่นก็คือการตกแต่งลายองค์นะครับ และลุงที่กำลังตกแต่งลายองค์นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งลายมังกร เป็นสัญลักษณ์ของเมืองโอ่งราชบุรีนะครับ ซึ่งตกแต่งโดยการใช้ดินเหนียวป้ายไปที่โอ่งนะครับ และท่านถัดไปนะครับ ก็คือคุณยายนะครับ ฝีมือก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ ถือว่ามีความสวยและมีความปราณีตมากๆเลยครับ สายตาแกยังดีเหมือนเดิมเลยนะครับ และถัดมานะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งดินเหนียวด้วยสีโปสเตอร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ยากและต้องใช้การฝึกฝนและความปราณีตด้วยนะครับ พอจบจากการเข้าดูพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่โรงโอ่งรัตนโกสินทร์ก็จะมีสินค้าโอท็อปประจำจังหวัดขายมากมายเลยนะครับ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือเครื่องปั้นดินเผาขนาดเล็กๆนะครับ เอาไว้ซื้อสำหรับเป็นของฝากให้กับคนที่รักหรือครอบครัว สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ตามสะดวกได้เลยนะครับ อาทิเช่นกระดิ่งนะครับ สวยงามมาก แล้วก็แก้วน้ำนะครับ สีสันสดใสมาก ถัดมาก็จะเป็นกระปุกออมสินนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเครื่องปั้นดินเผาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ และที่นี่ก็จะมีคาเฟ่เปิดให้บริการด้วยนะครับ หากใครง่วงๆก็สามารถมาซื้อกาแฟดื่มได้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นสถานที่ที่ควรจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกันนะครับ กับผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ